บุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะคะแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือได้มีการร่วมทำบุญทางคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนนะคะซึ่งก็เป็นวันที่ กันทั่วหน้าทั่วตากันเลยทีเดียวนะคะแต่วันนี้นะคะนอกจากกิจกรรมนะคะทำบุญตักบาตรตอนเช้าแล้วทางโรงเรียนนะคะยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะ ได้แก่กิจกรรมวันชาตินะคะที่เป็นวันที่มีการกำหนดขึ้นเพื่อให้ประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะได้ตระหนักนะคะรัก ความเป็นชาติไทยของเรานะคะนอกจากวันชาติแล้วนะคะพิธีสำคัญเลยนะคะพิธีหลักของวันนี้นะคะนั่นก็คือกิจกรรมนะคะวันคล้ายวัน
พระราชสมภพ
ค่ะ
ของ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรนะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับแล้วก็มีวันอะไรอีกครับคุณเจน
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็เป็นวันดินโลกนั่นเองนะคะ
ครับอย่างที่คุณต่ายได้แจ้งไปนะครับว่าพระองค์ท่านทรงมีพระปรีชาชาญนะครับในหลายเรื่องนะครับจากหลายเรื่องมากเลยรวมกระทั่งถึงเรื่องของดินด้วยนะครับเราก็เลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ยึดถือวันนี้นะครับเป็นวันดินโลกนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามนุษย์เรานั้นนะคะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างสิ่งอาคารนะคะหรือการปลูกนะคะ ผักนะคะหรือทุกอย่างนะคะต้องตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้จึงมีการกำหนดขึ้นเพื่อให้พวกเรานั้นนะคะได้ตระหนักรู้นะคะรวมถึงช่วยกันอนุรักษ์ดินของเรานะคะให้สามารถ ปลูกพืชรวมถึง ให้นักวิทยาศาสตร์นะคะได้